นะคะ ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ มินิ นะคะ คันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ รถมินิของเราส่งจังหวัด อ่างทองนะคะ เหลือแต่ทำระบบไฟนะคะ
โอ้โห
คันเล็กน่ารักกระทัดรัดเลยนะคะ คันนี้ก็ลูกค้าเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ทำ ขนปุ๋ยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิว ใกล้ๆอีกทีนะคะ วันนี้ก็มา เทสระบบให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ เหลือแต่ทำระบบไฟอย่างเดียวนะคะ คันนี้เป็นต่อใหม่นะคะ มินิคันต่อใหม่ของเรา นะคะ เครื่องเป็นของโตคุต้านะคะ โตคุต้ารับประกัน1ปีนะคะ เครื่องใหม่
กระบะเปิดได้
นี่นะคะ กระบะเปิดได้3ด้าน คันเล็กน่ารักมากนะคะ กระทัดรัดเลย นี่นะคะ รถเพิ่งทำเสร็จนะคะ ทำเสร็จต่อ เหลือแต่อันนี้ใส่ไดชาร์จไดสตาร์ทแล้วเหลือแต่ต่อระบบไฟนะคะ
เดินระบบไฟ
เกียร์ก็เป็นของ
มาด้าแฟมิลี่ 5 เกียร์
Family Mazda เลยนะคะ 5 เกียร์เหรอ
5 เกียร์
อ๋อ รุ่นนี้ได้5เกียร์มา 6 เกียร์ถอยใช่ไหม
ได้ อันนี้สูงจากพื้น60
นะคะ
เซน
สูงจากพื้น60 เซน
แล้วก็กระบะอยู่50 เซนเปิดได้
น่ารักมากเลยนะคะ
อันนี้ยาว2 เมตร 20
ขับขี่คล่องนะคะ
ขี่คล่อง
ขับขี่ง่ายนะคะ คันเล็กเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ทำไร่ทำนาในร่องสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ เป็นไง อันนี้ก็วิ่งแบบว่า นี่นะคะ คือถ้าระดับเนี้ยเวลาวิ่งอ่ะ เปิดข้างเหมือนแบบค่อยๆเอาของขึ้น เก็บกล้วย เก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็เปิดไปได้นะคะ ก็จะพอดีนะคะ ไม่ติดพื้นนะคะ 50 เซนนะคะ มินิของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขียวเหนียวซับ นะคะ โอเค นี คันนี้คือถ้าเกิดต่อใหม่นะคะ จะแจ้งได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาที่นั่งประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ รูปร่าง ไม่เหมือนกันนะคะ แต่คืออันนี้ลูกค้าแจ้งแล้วนะคะ ประมาณพ่อค้านะคะ ก็โอเค นะคะ ได้อยู่ นะคะ สวยๆเลย มินิน่ารัก นี่เขาใส่ไฟอะไรนี่ระบบสตาร์ทกุญแจครบนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเฉพาะโครงนะคะ ราคาเฉพาะโครง 69,000 บาทได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเอาเครื่องมาใส่อย่างเดียว ถ้าเป็นโครงแบบนี้นะคะ แค่ 95 กับ 110 อะไรเงี้ยก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าโครงเขาเล็กนะคะ น่ารักเลยมินินะคะ
มันจะเป็นเขียวมุกนะ
เขียวมุกนะคะ ถ้าไปเจอแดดหน่อยก็จะมุก
ถ้าโดนแดดลุกขึ้นหน่อย
นะคะ อันนี้สวยๆเลยนะคะ
นี่สวยขึ้นเหลือเดินระบบไฟนะครับ แล้วก็เหลือเดินระบบไฟเก็บรายละเอียดระบบไฟ
นะคะ เหลือแค่ระบบไฟอย่างเดียวพูดง่ายๆ ถ้าสนใจนะคะ คือแบบถ้าแบบได้สเปคแบบนี้เลย ก็ราคา 69,000 บาทนะคะ เป็นสตาร์ทกุญแจ มีกระบะเปิดได้3ด้านนะคะ เป็นโครงต่อใหม่ทั้งหมดนะคะ โอเค นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ 080-917-5382 นะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงๆนะคะ รถจริงได้ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะคะ หรือจับ Google Map มาที่ส.เพิ่มพูนยานยนต์นะคะ หรือข้างวัดวังกะเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ หรือโทรมาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดนะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ เขียวเหนียวซับของเราอีกคันนึงนะคะ คันเล็กน่ารักมินินะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ มารีวิวรอบคันให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ